ครับผมมาดูในส่วนของ Logic Open Buy Setting กันต่อนะครับกับ Logic Close Buy Setting นะครับ อันนี้นะครับให้คลิกไปที่นะครับ Logic Open Buy Setting ก็คืออ่าก็คือคำสั่งเปิดนะครับ เปิดออเดอร์ นะครับ เมื่อคุณคลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Bollinger Band กัน นะครับ แล้วคุณก็คลิก Bollinger Band นะครับ Bollinger Band ก็มีให้เลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือหก หก ช่องนะครับ ให้คุณทั้งกรอกแล้วก็เลือก นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ time frame นะครับ คุณเลือกได้ตั้งแต่ เอ็ม หนึ่ง นะครับจนถึง month นะครับ แล้วก็นะครับผมเลือก day นะครับ H ก็คือ เอช หนึ่ง ก็คือหนึ่งกราฟหนึ่งชั่วโมง เอ็ม สามสิบ ก็คือกราฟ สามสิบ นาที ในที่นี้ผมเลือก day หนึ่ง นะครับ period ก็คือจะเอาจะเอากี่แท่งคำนวณ Bollinger Band นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ มาตรฐานเขาก็ ยี่สิบ กับ สองจุดศูนย์ เนาะ นะครับ apply to ก็คือให้คำนวณด้วยด้วยค่าอะไรนะครับ หลักการก็จะคล้ายๆเหมือนกับเส้น เอ็ม เอ นะครับ ก็คือ close open high low median typical แล้วก็ weighted นะครับ สมมติว่าเราเลือก close นะครับ แล้ว นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกเส้นได้ถึง สาม เส้นนะครับ ว่า baseline baseline ก็คือเส้นกลางนะฮะ baseline ก็คือเส้นกลาง นะครับ ในส่วนของ lower band ก็คือตัว lower band อย่างนี้เห็นไหมฮะ lower band นะครับ อันนี้ upper band นะนะครับ upper band ก็คือเส้นเส้นที่อยู่ด้านบนนะครับสำหรับคนที่ใช้ Bollinger Band ก็น่าจะน่าจะเข้าใจนะครับ ก็คือมันมี สาม เส้น upper baseline แล้วก็ lower band นะครับ ทีนี้ เราอยากจะเล่น ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นเบรกหรือเล่น low นะครับในที่นี้ผมอาจจะเลือก lower band ละกันอ่าบางคนบอกว่าซื้อก็ซื้อตอนถูกสิอ่าไม่เป็นไรครับ ก็เลือกได้นะครับ อ่าในส่วนของโหมดนะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับก็คือ อ่า Bollinger Band Crossover นะครับ Bollinger Band Crossover หมายความว่ายังไงนะครับ นะครับ อันนี้เราเลือก lower นะ ถ้า lower นะครับเขาจะบอกว่า นะครับเขาจะบอกว่าเขาจะ Open Buy ก็ต่อเมื่อนะฮะ ราคาเปิดต่ำกว่า lower band แล้วราคาปิดสูงกว่า lower band หมายความว่าไงครับ หมายความว่ามันจะตัดถ้าเล่น lower band แบบอ่า band crossover นะครับเขาจะ open buy โดยการ นะครับ คือมันหลุด band มาแล้วล่ะนะครับ แล้วสามารถนะครับ กลับไปปิดเหนือเส้น lower band ได้นะครับเขาก็ทำการซื้อให้ นะครับ นี่คือ cross over ก็คือต้องมีการ cross กันนะครับเขาถึงจะทำการซื้อให้ นะครับ fail breakout fail breakout เป็นยังไงนะครับ fail breakout ก็คือ นะครับ ราคาเปิดสูงกว่า lower band แต่ราคาปิดต่ำกว่า lower band นะครับ ก็คือเมื่อกี้เมื่อกี้นะครับ มันตัดเข้ามันกลับเข้าไปใน lower band นะครับว่าราคาปิดกลับเข้าไปใน lower band เราจะซื้อนั่นคือ cross over แต่ถ้า break out นะครับ ก็คืออ่าเปิดมาอยู่เหนือ lower band แต่ตอนปิดเขาอยู่ต่ำกว่า lower band นะครับเขาก็จะทำการซื้อให้ก็คือหลุด band อันนี้หลุด band ปุ๊บเราเราซื้อในแท่งถัดไปเลยนะครับ นี่ก็คือนี่ก็คือในส่วนของ Open Buy นะฮะทีนี้โอเค ผมตั้งนะอ่าผมอาจจะตั้งแบบนี้ Bollinger Band Crossover นะครับ ก็คืออ่าหลุดมาแล้วผมยังไม่ซื้อ แต่เมื่อไหร่ที่เปิดอยู่ข้างนอกแล้วปิดกลับเข้าไปข้างในเนี่ย ผมผมก็ให้เขาซื้อให้นะครับนะผมก็เป็น Bollinger Band นะครับ อันนี้ผมก็จะเปิดด้วย Bollinger Band ที่ lower band ละนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ทีนี้ Logic Close Buy Setting เนี่ยเป็นยังไงนะครับ หลักการนะครับ ถ้าจะปิดด้วย Bollinger Band เหมือนกัน คุณก็เลือกที่ตรงนี้นะครับ Indicator Bollinger Band ก็ตั้งจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ สมมติว่าผมอยากจะปิดที่ upper band นะครับ คุณก็เลือกได้หรือปิดที่ซื้อ low มาปิด base ก็ได้นะครับ ซื้อ low มาปิดที่ base line ก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น cross over นะครับอ่า Bollinger Band cross over นะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ ในฝั่งของ close buy นะครับ ก็คือ close buy ของเขาเนี่ยราคาเปิดสูงกว่า base line และราคาปิดต่ำกว่า base line นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเปิดอะสูงกว่านะครับ แล้วตัด base line ลงมาอย่างเงี้ยเขาก็จะทำการปิดให้นะครับ ในแท่งถัดไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของอ่า fail breakout นะครับ fail breakout เนี่ยก็นะครับจะตรงข้ามกันกับกับ crossover ก็คือนะครับกรณีนี้เนี่ยนะครับเปิดต่ำกว่าเส้น baseline แล้วก็ราคาอยู่เหนือกว่าเส้น baseline นะครับ ก็จะทำการปิดออเดอร์ให้คุณนะครับ นี่คือฝั่งปิดนะครับ เมื่อกี้เราไอ้นี่แล้วนะเมื่อกี้เราเปิดด้วยเข้ามาใน lower เราเปิดใช่ไหมครับ สมมุติว่าผมอยากจะเอาเล่นลุ้นเอาแค่อ่าแค่ break baseline ลงไปแล้วผมก็ปิดเลยนะครับ ผมก็จะตั้ง fail breakout นะครับ แบบนี้นะครับ <coughs> อ่านะครับ แล้วเราก็โอเค แล้วก็ปิดไปนะครับ แล้วก็เลือกต้องคลิกด้วยนะครับอ่านะครับ ทีนี้ผมก็จะได้ตัว Bollinger Band ทั้ง Logic Open Buy แล้วก็ Logic Close Buy
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน คิว อาร์ โค้ดได้เลยค่ะ